นอนรับไป
ไปเอาไปฟังใกล้ๆน้ำกัน
เลยเอา มีคนมา เลี้ยวดาบไปแท่งเขาดาบเพิ่นให้บ้านตายเบิดเมื่อคืน ตายกวางเดียระดาษเนาะตาย จักสิเป็นหยังแล้วจะเฝ้าบ่
ผู้ตีก็ยังตีไว้
บ่ไป บ่ไป ตีให้เลย
แต่ว่าคิดว่าเรียกสิคือเก่าหลังว่า
ค่ะ
เลขอยู่ดาบเพิ่นเขียนไว้อยู่ที่พ่อเพิ่นเขียนไว้อยู่ดาบ
เรียก ฮะ เรียกจุดาบมัน จะเพิ่นเขียนอิหยังไว้ เพิ่นเขียน4 5ไว้
ค่ะ
อยู่ในดาบ
อยู่ในดาบเขียน 45 บ่พ่อ
อยู่ในดาบ4 5เอาดาบตัวนั้นมาขึ้นนี่ไปแท่งเอามูลมัดขึ้น
ค่ะ
แต่เลขอยู่ดาบอันที่เพิ่นเขียนไว้แม่นบ่ค่ะ
เพิ่นเขียน4 5ไว้
อืม
ว่ามันเลขสิเข้าบ่เอาดาบแทงคนตาย
ก็จักแล้วกระดาบเพิ่นเอาให้เนาะ
จ้า
คือเพิ่นเอามาให้ เราก็เลยว่าเอาไปไว้เฮียนพอแล้วเด้อ เอาเพิ่นปูนี่เนาะ เราบวชแต่น้อยเราเรียนภาษาบาลีภาษาธรรมแต่ได้4 ขวบแล้วว่า บาดนี้ สันเขา คาบเดียวแต่ละมื้อ
ค่ะ
เฮียนหลังไงเราบ่นอนนี่เพราะว่าเมื่อวานเรามานอนอยู่บ้านพรมาบ้านพ่อจำขึ้นบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุยกัน เรื่องประวัติของเรา เขาทำเขาผู้เขาทำเขาผู้ เดี๋ยวว่า เฮียนหลังเนี้ยเราบ่นอนเราสิมองนอนมุ้งหญ้า2-3แผ่นแล้วว่า
ค่ะ
นอนอยู่กับพื้นเลย
โอ้
เราบ่นอนเราเฮียนเลย เราเรียนอหย่างกระบงจากเราเนาะ
ค่ะ
คุยกันได้
บ้านเลขที่พ่ออยากถามบ้านเลขที่พ่อที่ปู่ผาแดงเพิ่นไปนอนตัวใดค่ะ
บ้านเลขที่มันบ้านเดียวกัน บ้านเลขที่เดียวกันนี่อยู่พุ่นน่ะ
ได้บ้านอ๋อบ้านเลขที่อันเดียวกัน
อันเดียวกัน
102
อันนี้คือสอง
102บ่พ่อ
แม่น
ฟ้าคือสิตรงกันกับปูผาแดง
102 หมู่ 5
20เนาะ
เอาก็เล่านั่นเด้เมื่อวานเราไปร่ำอยู่เฮียนเราไปทำพิธีเฮียน
ค่ะ
เราก็ควบเรียกลงมานี่ บ้านเลขที่
ควักลงมาให้อยู่ต่ำบ่พ่อ
จักก็บ่ฮู้คือกัน
<laughs>
ควักลงมา
ก็ล่างนั่นล่ะเพราะว่าเราเขียนเลข
ล่าง
เนาะ
ล่าง
เราควักแล้วเราก็จี้ลงต่ำ
ควักลงมาแสดงว่าอยู่ล่างนะ
แต่เราก็มาเขียน
คือแต่เฮาก็บ่รู้จักเนาะ
ค่ะ
ก็ เราก็เฮ็ดให้คนเบิ่งซั่นล่ะผู้ใดก็วิเคราะห์เอา
ค่ะ
ค่ะ
ตามนั่นล่ะ
แต่ตามความฝันของพ่อจำนี่
คือเลขอยู่แล้วล่ะ จักสิอยู่จังได
เลขสิอยู่แล้วเนาะเลขที่ปู่เพิ่นเขียนให้น่ะเนาะจ้ะ
เพิ่นเขียนแต่ดาบไว้
จ้ะ
เขียนแต่ดาบ
ตอนนี้ดาบ
มี
หมู่บ้านเพิ่นล่ำดาบอยู่
ดาบก็อยู่เฮียนพ่อล่ะ
อยู่เรือนพ่อบ่
อยู่เฮียน
เราล่ำดาบ
คือเพิ่นตั้งแกงออกมาคือว่าปู่บอกสั่งให้ออกมาที่เราก็ออกมา
ค่ะ
บ่แม่นเราต้องออกมาที่ดาบ
อืม
คือปู่สั่งออกมาให้
ค่ะ โอ้ยเฮ็ดจั่งใดบ่มีโอกาสได้เห็นดาบพ่อจ้ำท่านผู้ชม
ก็อยู่บ้านแล้วดาบอยู่หั่นล่ะมื้อนึงก็ไม่เห็นหยังดอก
อยากเห็นอยู่ ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้บ่เห็นบ่ว่า
บ่เห็น
มีแต่เลข4กับเลข5ติพ่อ
เราเขียนไว้450อยู่ในดาบ
โอ
เขียนสามตัว
้
450
อยู่ในดาบนะคะพ่อจำยืนยัน
นั่น
เพิ่นบอกเลขที่นี่เพิ่นเขียนไป
ตัวเลข
จ้าจ้า
ซื้อ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเลข
ตัวเลขอยู่
เลขอยู่ดาบ
ในดาบมันก็เป็น
เลขดาบ
เลขอยู่ดาบ
450เนาะครับเนาะ
ก็บ่รู้จักว่าเราเขียนที่ไปถอดเบิ่งขึ้นบ่
450 ค่ะ
ถอดออกเบิ่งก็เลยเรียก เพิ่นมาเขียนเป็นอย่างนี้จะเป็นเราเขียนอิหยังก็บ่รู้จักเนาะ
ค่ะ
แต่พอฝันว่า ฝันว่างใดก็จำมาขึ้น
ฟันมาแท่งเขาดาบที่เพิ่นเอาให้มาขึ้นแท่งเขาตายเบิด
เอาดาบอันนี้แล้วแท่งเลยบ่ค่ะ
ดาบตัวนี้ล่ะแท่งเขาแล่นเขามาอั่นบ่
ค่ะ
แท่งมากก็ ให้ว่าเขาสู้บ่ได้นะ
อืม
เขายอมหมด
ค่ะ
แท่งเรื่อง
แสดงว่าเพิ่นชนะพ่อ
อืม
แต่ว่าก็แปลกอยู่ดีแล้วปูผาแดงเรามาว่านเราว่าเราสิถวายหกหัว
เนาะค่ะเนาะ
อืม
เราบ่ถวาย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เราถวายแค่ห้าหัวหัวหมู
หาคือเก่า
ผู้ผาแดงบ่ค่ะ
เออมาก็มาเฮียนพ่อ
โอ้เมื่อใดเนาะบอกในพ่อแม่
บ่ทันเราก็บ่บอกคือกัน
เราโทรมาบอกว่า
เราสิโทรมาบอกว่าแหมใกล้มื้อ
บ่ค่ะ
เพราะว่าใกล้มื้อเราจะเอาเลขมาอีกตัวนึง
เราว่ากันพากันตีบ่ถือกเราสิมาแล้วว่าหัน
เราสิมา
เราเว้าเราสิไปเอาเป็นโตเลย
เราสิมาเขียนให้เลยบัดนี้ เขียนให้
ว่าแสดงว่าสิมีตัวเด็ดอีกอยู่เนาะค่ะเนาะ
แล้วเราเขียนไว้หาอหย่างเนาะ
เออมาให้
เราเขียนไว้หา
ช่องเจ๊ตังเพิ่นเบิ่งนำแหน่
ปหสขัดจำว่าผิด
ท่านผู้ชมเห็นเนาะ
นั่นพ่อจำเลยถือไว้เลย
ยืนยันให้เบิ่งนี่ตัวเลขที่เพิ่นให้ปูผาแดงค่ะ
โอ้นี่คือเลขคือปริศนานะครับ
เป็นได้เลขล่าง
ข้างบนปริศนาข้างล่างคือ20
เพราะว่าเลขนี่มีแล้วตัวนึงอยู่ในนี่ทั้งหมดนี่ละ
ค่ะ
มันสิมีสองตัวก็บ่จักเขาบ่อยากเว้า
<laughs> แน่แสดงว่าเลขพ่อก็มีเลขของเงินประจำ
<laughs>
เออ
ฝันก็มีแล้ว
เฮาแปลเอาอยู่ปห
ค่ะ
อยู่แถวหมู่นี้เราเรียก
สนั่นล่ะ
นั่นนะ
นั่นแม่นเลขหา
หานี่อยู่ทั้งเทิงเนาะพ่อ
นี่
จักสิอยู่ไสก็บ่รู้จัก
เนาะ แต่ว่าปหสท่านผู้ชมต้องพิจารณาเอาเองนะคะ
แต่ว่าเลขผู้ที่ให้อีกหรอกยังว่าอยู่
ค่ะ
ใกล้มือพุ่นล่ะก็สิให้
ส่วนตัวรอข้างล่างใน20นะคะ
อ่า
ท่านผู้ชมจดไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะ
ละ
ผู้ใดโชคดีอย่าลืมมาทำบุญนะพี่เด้อท่านผู้
อันนี้คือเรียกผู้ผาแดง
ครับนี่ของปูผา
ชมดอนปูตาเฮา
ผู้
แดง
เนาะค่ะเนาะ
ผาแดง
เป็นตัวเลขของดอนปูตานะ
ผู้ผาแดงมาเราก็มาขอหลวงปู่ตาคือเก่า
ปู
ครับ
เรียก
ผาแดง
ค่ะ
เพียงแต่ว่าปู่ตาสิบังหรือบ่บังเท่านั้น
จ้ะ
เอามาเราก็มาขอหลวงปู่คือเก่า เพราะว่าเราสื่อสารกับพวกภูมิได้
ค่ะ
เราเรียนมาแต่น้อยเนาะ
ให้เป็นจังบอกโชคลูกหลานเอาตัวแจมแจมแจงแจงเด้
เราถือเทียงถือถ้ำได้
อพอจำ
จังเกาะนี่เราไปพาเราลงไปในบ้าน
ครับ
ไปนั่งอยู่ตรงหน้าเราจักเบิดอิหยังอยู่ไสอยู่ไส
โอ้
พวกที่มาเฮ็ดบ่ถูกเรา
ครับ
บอกแล้ว พวกที่เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดบ่ถูก
ครับ
เขาบ่ให้ เขาอยากบอกมันหยังแต่ว่าเขาบ่ให้คือว่าเฮ็ดจังบ่ถูก
ค่ะ
เราไปสื่อสารกับเขาบ้านพาไปบ้าน
อืม
แล้วสิเฮ็ดจังไดบัดนี้พ่อแต่งบ่ถูกล่ะ
จังบ่ถูกก็แล้วแต่เพิ่นแล้วเนาะเพิ่นก็บ่มาหาเฮาเนาะ
โอ้ โอ
ให้เพิ่นเฮ็ดจังซั่นแล้ว
้ ค่ะ ต้องมีผู้ฮู้ได้ว่า
คันบ่สื่อสารกันได้มันก็แต่งบ่ถือคือนี่คือยังพอนี่สื่อสารกับปู่ได้นี่
ค่ะ
คันเราบอกเฮ็ดหยังเราก็ได้เฮ็ด
ค่ะ
คันเราบ่บอกก็คือบ่ได้เฮ็ด คือกันล่ะ
เฮ็ดถือเพิ่นก็ให้โชคตลอด
เฮ็ดหยังก็คือกัน
โชคเรื่อยๆเนาะ
จังเฮ็ดนี่ก็จังเฮ็ดน้ำบ่ออยู่ในบ่อก็มันปู่บอกเฮ็ดบ่ได้เฮ็ด
ค่ะ
ในวัด
เฮ็ดได้วัดเนาะค่ะ
เฮาสิเฮ็ดไปโลดบ่ได้ นอกจากเราสิสั่งเท่านั้นความสื่อสารกันได้กับเราเอาเบิ่งเอานี่ละ
ครับครับ
แต่ว่าพ่อเราก็ใบออกมาแล้วล่ะมันสิมีสองตัวอยู่บ่ว่าซั่นแต่ว่าให้เฮาแปลเอาเด้อ
แต่มันก็มีเลข5เลข2เลข0นี่ล่ะอยู่ในนี่ล่ะซั่น
ซับกันเอา
ก็คือปริศนานี่ล่ะปหสนี่ล่ะแปลเอาตีเอา ใกล้มือก็แจ้งค่ะคันแปลบ่ได้ผู้ผาแดงเพิ่นสิกลับมาให้อีกว่าซั่น
คันแปลบ่ได้สิมาบอกอีกเทื่อนึงว่าซั่น
มาบอกอีกแค่นึงแล้วว่า
เลขหาเพิ่นก็เขียนให้มังเกินค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าปหสคันไผยังว่าสิพิจารณาอีกยังบ่ชัดเจนก็ต้องรออีกรอดูนะคะ
ครับบรรดา YouTube ก็
เพิ่นยังสิมาขาย
ถามเอาคำฝันจากพ่อจำนะครับแล้วก็แนวทางของตัวเลข ซึ่งเมื่อวานนี้ก็นำเสนอไปที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ได้มา
ตัวเลขปหส
จะมาคุยกับพ่อจำ
เลขหาผู้ผาแดงเพิ่นว่าสิถวายหัวหมู
ตัวเลขที่ชัดเจน
ท่านผู้ชมครับนี่ครับเป็นพอจำมายืนยันเลขของปูผาแดงมาให้นะครับเนาะ
แปลไปได้หลายอย่าง
ครับ
852ผมนี่854ยังบ่รู้อยู่นี่
ครับ
854ก็ได้
ครับ เป็น852 854เนาะครับเนาะ
6ก็ได้
ครับท่านผู้ชมก็จดไว้เด้อครับ เด้ออาจจะเป็น852 854คุณพ่อเพิ่นบอกเมื่อกี้แม่นอยู่บ่ครับ
แต่ว่า
ตอนล่างๆเพิ่นฟันธงเนาะ20เนาะเพิ่นบอกเนาะ
ศูนย์แต่ว่าน้ำจำเพิ่นสิบอกอยู่ไกลมือมัน
ครับ เดี๋ยวเพิ่นจะบอกอีกที่หนึงเนาะครับเนาะ
บอกอีกทีนึงให้มันไกลมือก่อน
ครับ ครับท่านผู้ชม
เอออุบไว้ซะก่อน
ครับ
เงินหลายพวด
ครับ
อุบไว้ซะก่อน
ลงทุน
เดี๋ยวนี้มันกว้างมันจะลงทุนหลายโพด
ครับ
คือผืนใหญ่อยู่
ก็อีกบ่กี่มื้อหรอกเนาะครับเนาะ
บ่กี่มือ
เดี๋ยวเพิ่นสิมามื้อใดอีกบ่เกิน3 4 5มื้อหรอกติ
ปูผาแดงบ่ครับเพิ่นจะมาย้ำอีกที่หนึ่งเนาะครับเนาะ
แดงมันก็มาเอาอยู่นี่ล่ะน้ำขอน้ำปูนี่ล่ะ
ก็มาขอน้ำปูเฮานี่เนาะ
แม่น
ครับ
มื้อนี้วันที่
วันที่21 21คือ22เนาะ
ออกวันพุธ
22
เรียกออกวัน
22นะครับ
วันไหนท่านมื้อที่30ได้บัด
เออวันพุธ
ครับ
อ้อยเพิ่นสิมาไว้ดอกท่าน
วันพุธเรียกออกวันพุธ
เพราะว่ามันปีใหม่เนาะ
ครับแมนแมนมันจะออกวันที่30ธันวาครับ จะออกก่อนปีใหม่
ตรงกับวันพุธพอดี
ครับ นี่ก็เป็น
ไอ้ปอนั่นปอนี่มันบ่ไหว
ครับ
กว้างอยู่ ถ้าได้ฮอดมือมัน
นี่ครับท่านผู้ชมก็เป็นบรรยากาศของดอนพุตานะครับเนาะวันนี้พ่อจำเพิ่งก็มา บอกแนวทางให้ท่านผู้ชมเป็นเลข20เนี่ยเพิ่นก็บอกว่ามาแน่นอนแล้ว20เดี๋ยวถ้าบ่มั่นใจเพิ่นก็จะ ปูผาแดงจะมาย้ำอีก ครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าสำคัญนี่บาทเพิ่นเฮ็ดเอาเงินลงไป เหรียญ5กับเหรียญบาท4เหรียญ
ตัวเลขที่บุญธรรมนำเสนอไปที่มาที่ดอนปู่ตาวันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ ท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บุญธรรมนำโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ